คือว่าตัวเกียวได้ป่ะนี่
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยหลีว่ะดิโอ้ย
ไม่กินนอนลูกแล้ว
ไห้หลี
ไห้น้ำยังไง
ไม่รอดลูกเลย
ขอทิชชู่นะครับ
อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำให้หลีโอ
ตั้งแต่เกิดมาหัวจะเห็นกันว่าท่าน
แม่
ครั้งแรกได้นี่ คือตั้งแต่เกิดมาหัวจะเห็นกัน
ครั้งแรก ถ้าจะได้เห็นหน้ากัน
ยิ้ม
ผู้ไหนนี่ผู้ไหนนี่
แม่ที่จังมาเยาวร้านลูกร้านไหนบ้าง
มาหาแม่ชินจังแล้วเอาหาแม่ชินจังแล้ว
แม่สิ้นใจ
แม่ชินจัง
โอ้ไม่จะสร้างแผล
พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
โอ้ยโซ่ได้
พ่อแม่ลูก
มา หาอามาหาคุณอาไหม หาอาไหมมา เอาน้องคุณมาหาอาเลย
พ่อแม่ลูก
โอ้มาหาอาเร็ว
ใจเย็นๆนะคะ
เอามาหาคุณอา
โอ้ยไปน้ำทุกคนดีๆหยอกลูกกันนะแบบนี้
เฮ้ย
บอกให้หยอกลูก
โอ้ยเนาะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยลูก
ไม่ร้องเลยพูดจะสร้างเดี๋ยวบอกลา น่ารักน่าชังจังเลย
โอ้บักหลาโอ้
โอ้โอ้ยเนาะ
จุบแน่จุบลูกแน่
โอ้บักหลาโอ้ย
โอ้ หัวเพลงหยองเนาะ
นี่
โอ้ย
เออน้ำลายย่อยเลย
เอ อย่อยรถละเออ
ลูกพญาสิ้นจังนะนี่
เก่งมากเลยไม่ร้องเลย
ไม่ย่านไปเลยเลย เที่ยแรกเลย
แมนมือแรกครับผมก็เลยสิบ่ให้เมื่อ
เป็นยังไงรู้สึกไง รู้สึกไง
ก็เลยสิบ่ให้เมื่อ ก็เลยสิ
เอาไว้นี่เนาะ
เอาไอ้นี่
เอาไว้นี่เนาะ
เพิ่นมีสัญชาตญาณนะครับเพิ่นแบบอยู่กับผู้ใดแล้วเขาอบอุ่นเขาสิเป็นแบบนี้แหละเนาะเด็กหน่อยเนาะ โอ
เมื่อน่ะอ่อ้นเป็น
อ่อน อ่อน
อยู่อีก
เอาเลยแล้วลูกครูลูกครู
มาซักเดี๋ยวลาไหม
พ่อแม่ลูก
หัวข่อยขึ้นยองแต่ไอ้
โอ้ยกะรอคือเก่าล่ะ
เอาเบิ้งอีไทยพ่อแม่ลูก
ไม่เรียกกล้องเจ้าเลย นะ
อันซ่อนแน่เนาะ
นี่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวกล้องหลับ
จ้าเอ๋ ฮะ กำลังงงแล้ววันนี้
เป็นครอบครัวเลย
กำลังงงแล้ว
ไปหาปู่บิ๊กหรือยัง หาปู่บิ๊กไหม
อยากให้ มาไหม มาเร็ว
ลองที่เราใจเย็นแล้วบอส
อยู่กับปู่บิ๊กไหม
มาเร็วอุ้มหน่อยเดี๋ยวมา
ใจเย็นแล้ว
มาอุ้มหน่อยมา อุ้มหน่อยมา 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 จริงจริงจริงอ่ะจริงจริงจริง
โอ้ไม่ร้องเลยเก่งมากเลยน้องคุณ
อ่ะจริงจริงจริง
นี่
จริงจริงจริง ทำเขาจับก่อนแล้วตอนเย็นจะไม่ร้องจริงจริงจริง
เก่งมาก
โอ้เก่งมากๆเลย
เป็นหัวคู่ความหรอปะคือว่าตัวเกี่ยวได้ป่ะนี่
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยอีหลีว่ะดิโอ้ย
ไม่นอนลูกแล้ว
ไห้อีหลี
ไห้น้ำยังไง
ไม่รอดลูกเลย
ขอที่จวนนะครับขอที่จวน
อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำ ให้อีหลีโอ้
แล้วกินหอดโตเกียวหอดลูก
แล้วจะให้กันเบิดได้ป่ะ
พี่ที่จูบครับ
สิชูมาแน่สิชูมาแน่
ก็เลยไห้น้ำ
ไอ้ใช่ร้านบาดี บอดคิดฮอนลูกคิดฮอนน้องโตเกียว โอ้ร้านไหนน้ำมันนี่ทู
นี่ก็ให้มัน
อันนี้ไม่ได้ชื่อ เอ้โอ้อันนี้ก็อ่อนดีดีโอ้อันนี้ก็อ่อนดีดีนี่ โอ้หายแล้วบัดนี้
โอ้ยปนกันแล้วมัน
หายแล้วหายแล้ว หายน้ำ โอเคโอเคไปหาพ่อลูกไป หาพ่อหาพ่อหาพ่อ เอา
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 พูดมาไงมาดิ
เดี๋ยวนะ ถ้าร้านไหนแล้วฮะอุ้ยไหน้ำมาเนี่ย เฮ้ยพี่น้องพอเธอเด้ออยู่กับพ่อเธอเลยนะโอเค
บ๊ายบายแล้ว เออ
พ่อไห้เนาะ
เออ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 